สนามเอลแลนด์โรดไฟลุก ลีดส์ยูไนเต็ดกลับสู่พรีเมียร์ลีกแบบไม่ธรรมดา เอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ แค่ประตูเดียวก็ทำให้แฟนบอลโห่ร้องสะใจ แต่เกมไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เหนือยิ่งกว่าที่คุณคิด แฟนบอลหลายคนอาจจะสงสัย ทำไมเกมนี้ถึงตึงเครียดขนาดนี้ ทำไมหนึ่งประตูถึงเปลี่ยนความรู้สึกแฟนบอลทั้งสองฝั่งได้ขนาดนี้ คำตอบอยู่ตรงนี้แล้วครับ เอลแลนด์โรดเสียงเชียร์กระหึ่มตั้งแต่นาทีแรก บรรยากาศราวกับสนามรบ ทั้งแฟนบอลลีดส์และเอเวอร์ตันกำลังพร้อมระเบิดอารมณ์ทุกจังหวะ นี่คือพรีเมียร์ลีกนะครับ ไม่ใช่ลีกกึ่งอาชีพ เกมทุกนาทีมีค่าชีวิตเกมฟุตบอล และคืนนี้ทั้งสองทีมก็ไม่ยอมให้ใครเหนือกว่าลีดส์ยูไนเต็ดใช้แผน สี่ สาม สาม แนวรุกรวดเร็วพลิ้วไหว และเอเวอร์ตัน สี่ สอง สาม หนึ่ง รอโต้กลับ เกมเปิดมานาทีแรก ๆ ทั้งสองทีมยังประคองเกม แต่สัญญาณเตือนภัยมาถึงแล้วครับ คุณสังเกตไหมว่าเอเวอร์ตันพยายามเล่นอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับลีดส์ได้ นี่คือสัญญาณแรกว่าลีดส์คุมพื้นที่ได้เหนือกว่า เกมผ่านไปครึ่งแรกยังไม่มีประตู แต่ลีดส์เกือบได้ตั้งแต่นาที ยี่สิบสอง จังหวะเอ็นเมชาพลิ้วหลุดแนวรับ แต่ยิงไปติดเซฟ เอเวอร์ตันเองก็มีโอกาสบ้าง แต่มันน้อยมาก ลองคิดดู ถ้าเอเวอร์ตันได้ประตูแรก เกมจะเปลี่ยนไปไหม แฟนบอลคิดอย่างไร เข้าสู่ครึ่งหลังลีดส์เริ่มเปิดเกมรุกมากขึ้น ครองบอล ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่เอเวอร์ตันไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาตั้งรับแน่น และหาทางสวนกลับเร็ว แล้วแล้วนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด แจ็คกรีลิชลงประเดิมสนาม แฟนบอลหลายคนเฝ้าดู แต่เขาจะช่วยทีมได้แค่ไหน แล้วแล้วนาทีที่ แปดสิบสี่ บูม เจมส์ทาร์กอฟสกี้ทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ ลีดส์ได้จุดโทษ คุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นไหมครับ ทั้งสนามหยุดหายใจ แฟนบอลตะโกนชื่อเอ็นเมชา เขาพร้อมรับหน้าที่ยิง และประตูลีดส์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ประตูนี้สำคัญขนาดไหน ไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มสกอร์ แต่เป็นสัญญาณ เกมนี้ยังไม่จบ เอเวอร์ตันต้องพยายามแก้เกมภายในเวลาที่เหลือ ลองถามตัวเองดู คุณคิดว่าเอเวอร์ตันสามารถกลับมาได้ไหม ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงถ้าเป็นผู้จัดการทีม เอ็นเมชา ยิงประตูชัย พลิ้วและฉลาดในการเคลื่อนที่ แจ็คกรีลิช ลงสนามช้ายังหาจังหวะไม่เจอ เจมส์ทาร์กอฟสกี้พลาดจังหวะสำคัญ เกมรับโดนตั้งคำถาม นี่คือผู้เล่นที่เปลี่ยนเกมได้ทั้งหมด คุณเห็นด้วยไหม ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีทำให้ทีมเสีย สาม แต้มลีดส์ครองบอล ห้าสิบ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยิง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เข้ากรอบ สาม ครั้ง นี่คือสถิติที่ชี้ให้เห็นว่าจำนวนครั้งยิงไม่สำคัญเท่าความแม่นยำ คุณเห็นด้วยไหม ลีดส์ใช้แผนกดดันสูงตั้งแต่แดนกลางทำให้เอเวอร์ตันไม่มีเวลาตัดสินใจเร็ว เอเวอร์ตันใช้แนวสวนกลับแต่บอลเข้ากรอบน้อยมาก นี่คือบทเรียนให้ทุกทีมในพรีเมียร์ลีก ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ คุณคิดว่าเอเวอร์ตันควรเปลี่ยนแผนหรือปล่อยให้ผู้เล่นดาวรุ่งพิสูจน์ตัวเอง คุณคิดว่ากรีลิชจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในอนาคตไหม เดวิดมอยส์ เริ่มต้นฤดูกาลไม่ดี เราต้องปรับปรุง คุณได้ยินไหม นี่คือคำพูดดุดันกระตุ้นผู้เล่นทุกคนต้องมีไฟ และลีดส์ผู้จัดการทีมของพวกเขาก็ยิ้ม เพราะนี่คือชัยชนะที่สร้างความมั่นใจ เกมนี้ชี้ให้เห็นว่าการกลับสู่พรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ลีดส์ทำได้ด้วยแผนรัดกุม และผู้เล่นที่พร้อมจังหวะสำคัญ เอเวอร์ตัน ถ้าพวกเขาไม่ปรับปรุง ฤดูกาลนี้อาจเจอฝันร้าย คุณเห็นด้วยไหม แฟนบอลลีดส์เฮลั่น สนุกสุดใจ แฟนบอลเอเวอร์ตันโกรธหงุดหงิด ต้องตั้งคำถามกับทีมของตัวเอง นี่คือฟุตบอลอังกฤษ แรง กระแทกอารมณ์ และเต็มไปด้วยเรื่องราวให้พูดถึง ชัยชนะ หนึ่งศูนย์ ของลีดส์ไม่ใช่แค่ สาม แต้ม มันคือสัญญาณเตือนสำหรับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกว่าพวกเขากลับมาแล้ว แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าใครจะเป็นดาวเด่นในฤดูกาลนี้ ใครจะอยู่รอด ใครจะล้มเหลว ติดตามต่อให้ดี เพราะพรีเมียร์ลีกไม่เคยปราณีใคร